จุดนี้ก็เป็นโพนนะครับโพนใหญ่ที่ผมขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนเมื่อกี้นะครับ ทำคลิปให้ดูนะครับ อ่าเรามาดูกัน ไปแต่จะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างปลูกนะครับ ใช้เวลาใน พาชมนะครับน้อยๆนะครับ ไม่ใช้เวลามากนะครับ วันนี้ก็ปล่อยปลานะครับ แต่ปลายังไม่โตนะครับ ดูนะครับ มะริดนะครับ นี่พยุงนะนะครับ อ่ะรีบเดินนะครับ จุดนี้เป็นคันนาซอยเรามาดูคันนาใหญ่กันนะครับ คันนาใหญ่นี้ คันนาใหญ่ตรงนี้สี่เมตรนะครับ คันนาใหญ่สี่เมตร นะครับ กว้างสี่เมตรนะครับฝั่งนี้นี่ของผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดูกล้วยนะครับผลผลิตกล้วยนะครับ อ๋อกล้วยนะครับอ่า กล้วยหอมทองนะครับ อ่าก็ยาวไปโน่นนะครับเป็นแถว อ่าเราเดิน ลัดไปทางโน้นดีกว่า ทางนี้ระยะทาง ยาวกว่ากัน ตัวนี้เป็นกล้วยไข่นะนี่ อ่ากำลังออกนะครับ ไปไปดูดูดู กล้วยไข่นะครับจุดนี้ คันนาปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ที่ไม่ได้ไม่กินไม่ได้ก็ปลูกเหมือนกัน นี่สะเดานะ ผักชายานะครับมีหมด กล้วย มะพร้าวนะครับเผือกนะฮะ มะริดนะครับ น้อยนานะครับ นี่ยางนาก็มีนะครับ อ่าเรียกว่าลิ้นฟ้ากำลังดอกดูครับเพื่อนๆนั่นกำลังดอกแล้วนะครับ อ่านี่ กล้วยนะครับมะม่วงนะนะ อ่ะนะครับ ตรงนี้ก็จุดนี้ก็คันนาซอยนะครับไปนู้นนะครับคันนาซอยนะ นี่ หอมทองนะครับ กำลังได้ผลผลิตนะครับขี้เหล็กนะครับนี่ อ่าดูซิขี้เหล็กอ่าขี้เหล็กนี่ นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ อ่านี่พยุงก็ท่วมหัวนะครับเพื่อนๆนะนี่มะริดนะครับปนกันไป อ่า อ่าสะเดาสะเดาทวายนะครับนี่ โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับ ดินฟ้าก็มีดอกแล้วนะครับนะนะครับ อะโวคาโดนะครับจุดนี้นะครับ อ่าดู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  ไฮไลท์เลยนะครับ อ่ามอง เป็นกล้วยครังนะครับกล้วยครังนะครับ กล้วยครัง อ่าสีจะเป็นแบบนี้นะครับกล้วยครังของเรานะครับ อ่านี่ต้นเขาจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ผลเขาก็จะสีม่วงเหมือนกันนะครับ ไหน มองไม่เห็นเนาะ อ่า ก็ แสงไม่พอนะครับ อ่ากล้วยกำลังออกเครือเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดู กล้วยคลังอีก กำลังจะได้จะกำลังจะได้กินแล้วนะครับ นี่มะพร้าวนะครับ ยางนา นี่นะครับกล้วยนะครับนี่นะครับ แก่แล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วนะครับเดี๋ยว สี่ห้าวันก็จะมาตัดแล้วนะครับนี่กล้วยคลังนะครับ อ่ามาดูแดง น้อยนานะครับมะม่วงดูผมปลูกใกล้ๆกันนะ นี่ตรงนี้จะเป็นผักหวานป่าด้วยนี่ ไม้แดงนะครับ ดอกแคดินฟ้านะครับ สับปะรดนะครับ ปลูกไป ผักกระเจียวนะครับกำลังปลูกนะครับผักกระเจียวนี่ นี่ ผักเม็กอ่าครับ ทุกอย่างนะครับปลูกเผือกนะครับเผือก ขนาดสี่เมตรนะเพื่อนๆนะ อ่า นี่ก็ต้องกระโดนน้ำนะครับ มาริด อ่าเอามา มาดูมะพร้าวนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับนี่ เพื่อนๆว่ามันเป็นอะไรครับยอดเน่านะครับ มะพร้าวนี่ไม่สงสัยถึกด้วงกินมั้งเนี่ยครับ ก็มีเสียมีได้มีเสียบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ถ้า รักษาไม่หายก็คงจะ เปลี่ยนต้นใหม่นะครับปลูกตรงนี้ใหม่นะครับ ส่วนแปลงไอ้คันนาตรงนี้นะครับ ทำใหม่นะครับคันนาตรงนี้นะครับ คันนาตรงนี้ เริ่มทำปีนี้นะครับก็เริ่มปลูก ปลูกเหมือนกันนะครับสลับกันอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะปลูก ทางนี้จะปลูก ฟักฟักทองไว้ด้วยแตงแตงจริงแตงไทยนะครับ นี่ มะรุมนะฮะ ขี้เหล็ก อ่าจุดนี้ก็เป็นน้อยนานะครับ ปลูกน้อยนาแล้วก็มีพริกมีมะเขือนะอยู่ด้วยกันนะครับนี่นะครับ นะครับ ยางนานะครับ ผักกระเจียวครับ ครับนี่คันนาตรงนี้ก็เป็นสี่เมตรเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ปล่อยปลาเหมือนกันปล่อยปลาแล้วนะครับนี่ อ่าโดยปล่อยเอาปลาลงจาก สระฝั่งโน้นนะครับ เข้าเข้ามาขุด อ่าขุดคันนานะครับขุด ขุดปล่อยให้เข้ามาหา แปลงนาได้นะครับขุดสระนะครับ คันนาที่ ขวางกับสระนะครับเราก็ได้ขุดออกมาเปิด ทางนะครับให้ปลาเข้ามาเล่นใน ในนี้ได้นะครับในปลาข้าวนะครับ อ่า ไปเดินชมต่อนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับเพื่อนๆนะ ทางนั้นก็ท่วมครับก็ แปลงนาผมแหละครับ มันมีอยู่ แปลงหนึ่งนะครับท่วม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับว่าจะ หว่านข้าวก็ยังไม่ได้หว่านนะครับ ส่วนแปลงนี้ผมทำก่อนนะครับ ลินฟ้าเหมือนกันฮะนี่ประดู ป่านะครับปลูกคละเคล้ากันไกลมะริด มะพร้าวนะครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศ ผักอีลำนะครับนี่นะครับต้นอีลำนะนะครับ อ่าทีนี้ก็ ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะอ่า นครพนมอ่ะลิ้นจีนะลองเอามาทำดูมาปลูกดู ลิ้นจีนะครับ อ่ะอื่นอะโวคาโดจุดนี้ อะโวคาโดนั่นอ่า ตรงนี้น้ำเยอะเกินไปนะครับแล้วเราแก้ไขใหม่ว่าทำยังไงนะครับเอาต้นอื่นที่เขาชอบ ชอบน้ำที่เขาไม่ไม่แบบนี้อะโวคาโดไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ นะนะครับก็แก้ไขกันไปนะครับ เราถ้าไม่ทำเราก็ไม่รู้นะนะครับ อ่าจุดนี้น้ำจะขึ้นมาเยอะนะ อ่าเดี๋ยว อ่าปีหน้าเราจะเปลี่ยนแบบระบบแบบไหนใหม่ จะบางทีก็เราดันขึ้นมาอีกให้สูงขึ้นมาอีกนะครับ ดันแปลงนะดันดินนะครับ อ่านะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ อ่า ขี้เหล็กนะครับนี่อ่า ขี้เหล็กยอดขาวยอดดำก็ปลูกไปนะครับตรงนี้มะริดปลูกใหม่ดู แมลงกินนะครับ ก็ยังไม่ดูแลนะครับ ไม่มีสารพิษนะครับตรงนี้นะไม่เคยมีสารพิษอ่าดูครับ ก็มีข้าวโพดอ่า มีแตงไทย มี อ่า ฟักทองนะฮะปลูกนะครับปลูก มะม่วงนะครับปลูกไปนะครับปลูกประดูแดงนะครับนี่นี่ประดูแดงนะครับ ผมจะเดินรีบเดินรีบทำนะครับเพราะผมต้องรีบไปเหมือนกันนะ อ่า ป่านนี้ยังไม่ได้เปิดร้านนะครับก็มาขอเวลานอกมานะครับ นะตรงนี้ก็ตัดข้าวใหม่ๆนะตัดข้าวใหม่ๆนะครับ ตัด ข้าวข้าวงามมากก็ตัดอ่ามาดูครับ อ่าถ้าดินชุ่มน้ำแบบนี้นะครับละมุดนี่ถูกกันนะครับ เออละมุดสาลียักษ์อันนี้ ออกสวยเลยครับนี่เดี๋ยวผมจะต้อง อ่าตรงไหนที่ต้นไม้ที่เขาไม่ชอบ ไม่ชอบน้ำมากผมก็จะเอาละมุดมาแทนนะนี่ครับนี่นี่เขาเริ่มมี ออกลูกแล้วนี่นะครับละมุด ละมุดนี่ปลูกในทุ่งนานี่ดีนะครับนี่ปลูกในคันนานี่ครับ น้ำชุ่มๆนะครับ ชอบน้ำนะครับละมุด อ่านี่ขี้เหล็กครับขี้เหล็กตรงนี้นะฮะ ขี้เหล็กมนๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีผักหวานป่าด้วยนะครับปลูกกับ ผักหวานป่าก็ปลูกใส่ นี่ตรงนี้นะครับไม้แดงนะครับนี่นี่ผักหวานป่านะนี่นะผักหวานป่า กระเจียวนะครับผม อ่าเพิ่มในการเสียเวลาก็ไปดูสระต่อกันนะครับ เราดูสระกัน เราเดินรอบเลยนะ อ่ะดูเอาเข้าไปทางนี้ดีกว่า นี่สระ นี้ กลัวปลาจะออกนะครับก็เอาผ้าแยงมา กันไว้นะครับตรงนี้ก็ขุดใหม่ นี่ผมที่เคยขุดคลองนะครับออกจากสระเพื่อจะให้ปลา เขาลงไปโน่นนะครับลงไปหา แปลงนานะครับเขาจะได้มีอาหารกินมากขึ้นนะครับ อ่านี่ ปลาอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูเห็นไหม เมื่อได้ถืออาหารมานะครับ ก็ดูจะมีปลาในแดงๆนะครับ ไหน ครับตรงนี้จะมีปลานะครับ สระ สระนี้ก็แปดคูณหกเมตรนะครับ ลึกสี่เมตรนะครับ ผมก็ทำล้อมไว้หมดแล้วนะครับ อ่า อ่ะ ก็ปล่อยปลาเขาก็ออกไปสู่ธรรมชาตินะครับ ก็กินอาหารเต็มที่นะครับกินธรรมชาติกิน ปลากินพืชนะครับตรงนี้นะนะ มันแปลงนาผมนะครับตรงนี้ตัดนะครับ อ่านะครับอ่ะเดินต่อไป อ่าจุดนี้อ่ะ ตัวนี้ก็ลองเอาทุเรียนนะครับเอาทุเรียนมาลองดูนะครับทุเรียนเริ่มปลูกนะครับอันนี้จะใส่เอาปลูกทุเรียนมาสองต้นแล้วนะครับนี่ ก็ไม่เคยรดน้ำเลย <laughs> แต่ปลูกมาไม่เคยรดน้ำสักทีนะครับ ทุเรียนนะฮะหมอนทอง ปลูกแบบธรรมชาติไปเลยนะครับ มะพร้าวก็ มะพร้าวนี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรเพื่อนๆนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับแบบนี้ต้องใช้อะไร รักษานะครับ อ่านี่มะไฟนะครับ ไฟเหรียญทองนะนี่พยุง สับปะรด ขนุนนะ ตรงนี้ก็เป็นขนุนอ่าขนุนแดง